สวัสดีครับ ร้าน B-racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดี หกสิบสาม ครับ ก็เอ่อร้านเนี่ยขยับเข้ามาจากปากซอยนิดนึงนะครับ เข้ามาอยู่แยกแรกครับอือฮึ วันนี้จะมาลงให้ดู หลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่ นะครับ ก็ เข้าใจผิดเข้าใจถูกก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะ ก็มีหลายๆคนเข้าใจผิดกันอ่าฮะ ว่า <laughs> มันจะตอบว่าไงดีวะ เข้าใจผิดเข้าใจถูกก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันนะ ไปพิจารณากันเองก็ ซึ่งที่นี่ไม่ค่อยสนับสนุนนะครับ ที่นี่ไม่นิยม มันคือถังบนครับ เนี่ยครับ ถังบน โอ้ย ต้องการ ต้องการน้ำมันลงเยอะๆ ต้องการน้ำมันลงให้ทัน ทุกช่วงจังหวะที่เราจะเทสรถ แล้ว น้ำมันลงให้ทัน แต่คาบูเดิม โอ้โห ชีวิต เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ เออ ประมาณเนี้ย ไม่ต้องคาบูเดิมหรอก ต่อให้คาบูใหญ่ก็ได้ เคลงเคเหลี่ยมคาบูหัวใจ เออ ก็ถังบน ถังบน ต่อตรงลงมาถึงคาบู อ๋อ ไม่ต้องผ่านปั๊มดูด มันเร็วเว้ย ติดปั๊บมาปุ๊บ ติดปั๊บมาปุ๊บ เป็นไง มาปุ๊บไหม เลอะไหม มันหกไหม มันล้นไหม ล้นคาบูไหม นี่อันเนี้ย อันนี้ขนาดมีกงมีกองนะ ถ้าเกิดเป็นคาบูเคลงเคเหลี่ยมเห็นชัดเลยว่าโอกาสเสียสูงมาก ทำไมอะเหรอ ก็ ก็อารมณ์แบบว่า คือจริงๆแล้วคุณทำถังบนเนี่ยทำได้นะ แต่ว่าต้อง ต้องมีก๊อกด้วย ต้องมี ต้องมีก๊อกเนี่ย ต้องมีก๊อกอย่างเงี้ย ต้องมีก๊อกก๊อกอย่างเงี้ยไว้ อ่า ต้องมีก๊อกน้ำมัน วาล์วปลด ทุกครั้งที่คุณจอด คุณต้องปลดออก ถ้าคุณไม่ปลดออก มันก็เป็นอย่างเงี้ย เออ เนี่ย ก็หลายๆคนก็บางทีร้านเขาทำมาให้ลูกค้า ลูกค้าก็ไม่รู้หรอก ก็ อ่ะ ใส่วาล์วปลดเรียบร้อย ใส่แล้วไงต่อ ก็ไม่เคยเอาออกไง เพราะมันสะดวกดี ก็คาไว้ คาไว้นานๆอ่ะ มันก็คือต่อตรงนั่นแหละ ต่อตรงเป็นยังไงอ่ะ ก็ อ่า เหมือนเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้อะครับ ลูกค้าเปิดก๊อกน้ำ เปิดชุบ เปิดก๊อกน้ำไว้ แล้วเอามือไปอุด อุดรูก๊อกน้ำไว้ ไม่ให้น้ำมันออกมา เออ แรกๆอ่ะ มือพวกคุณมันก็อุดได้ถูกไหม แต่พอนานๆเข้าอ่ะ มันก็อุดไม่ไหวไง น้ำมันก็ซึมออก ซึมออก กระเฉาะออกแล้วพวกเนี้ย สุดท้ายแล้วเดี๋ยววันหนึ่งไอ้ตัวที่อุดไว้มันก็เอาไม่อยู่ ก็มันก็คือ มันก็คือแทนกับ เขาเรียกว่าอะไร ลูกลอยเหรอ แทนกับลูกดิ่งอ่ะ ที่มันอยู่ในลูกลอยเห็นไหม ในถ้วยคาบูอ่ะ นั่นน่ะ ตัวนั้นนะที่เป็นตัวเปิดปิดน้ำมันอ่ะ เออ นานๆเข้า น้ำมันมัน มันไปคาอยู่ตลอดเวลา มันก็เสื่อมสภาพ มันก็กักน้ำมันไม่อยู่ คราวนี้มันก็ซึมก็รั่ว แล้วก็จะเจอบ่อยคือน้ำมันหนาขึ้นมาเลย หรือว่าน้ำมันท่วม อาการน้ำมันท่วมเป็นที่อะไรครับ เป็นที่อะไรครับ โอ้โห คุณไปเริ่มจาก สิ่งที่คุณทำก่อนดีกว่า คือโรงงานน่ะเขาทำมาดีอยู่แล้ว อ่ะ คันเนี้ย ลูกสี่สี่เหมือนกัน อ่ะ คันนี้ลูกสี่สี่ อ่ะ มาแบบเนี้ย อ่ะ อ่ะ คุณเป็นคุณน่ะ คุณส่งรถมาทำกับผมเนี่ย อ่ะ คุณได้แบบเนี้ย เนี่ย ได้แบบเนี้ย ได้ถังบนอย่างเงี้ย ใส่ของใส่อะไรไม่ได้ กับคันนี้อ่ะ คันนี้ลูกสี่สี่เหมือนกันน่ะ เนี่ย มีของใส่ U-box ได้ ทุกอย่างเดิมหมด เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็นคุณน่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปถามใครอะ ถามว่าเป็น เป็นคนที่จะเอารถมาทำเนี่ย คุณอยากได้แบบไหน อยากได้แบบนี้ หรือแบบถังบนแบบนั้น อ่า เฮ้ย โห เท่มากเลยอะ รถถังบนต้องโหด ต้องโหด ใช่เหรอ เนี่ย แล้วคันเนี้ย มาตามกลับอะ อย่างเหนื่อย เนี่ย ถังน้ำมันไม่มี มาตามถังน้ำมัน ตามปั๊มดูด ตามนู่นตามนี่ ตามหลายอย่างเลย เออ อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือ อ่ะ ถังบนต้องเจาะรูระบายอากาศไว้ด้วย เจาะรูระบายอากาศปั๊บ ตอนเติมน้ำมันเต็มถังกระเฉาะเป็นไง หกอีก เลอะในรถอีก ตกลงว่ารถนี่คือมันเป็นรถสำหรับแม่บ้านใช่ไหม หรือว่าขี่คนเดียวไม่แบ่งใคร อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเนี่ย เลือกเอาว่าชอบแบบไหน มันไม่เกี่ยวกับเรื่องล้างรถไม่ล้างรถนะ จะให้ดูเลยว่า เออ อย่างเงี้ย มันใส่ของได้นะ ใส่บงใส่เบียร์ได้อีกนะ เออ อันนี้ใส่อะไรไม่ได้เลย แล้วก็รุมเราด้วยวันหนึ่งถ้าเกิดอยากจะถอดเสื้อฝามาดูเนี่ย เหมือนผมตอนเนี้ย ผมจะถอดเนี่ย ผมต้องถอดถังออกก่อน แล้วถังค่อนข้างจะถอดยากอยู่ ประมาณนั้น วันนี้เลยก่อนจะถอดเลยลงคลิปให้ดูว่าใครที่จะใส่ถังบนน่ะ ไปคุยกันก่อนว่าชอบจริงหรือเปล่า ชอบถังบนเพราะอะไร อะไรอย่างนี้ รถที่ร้านทำส่งงานน้อง ทำส่งงานลูกค้าไปอ่ะ ลูกห้าสิบสี่มิลน่ะ ยังใส่ถังเดิมอยู่เลย ถังล่างปั๊มดูด ก็วิ่งได้ร้อยสี่สิบเหมือนกัน เออ คือจะ จะวิ่งกันถึงไหน คือจะวิ่งกันถึงสองร้อยเหรอ หรือยังไง คือร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบนี่แม่งก็เร็วนะ ขี่กันไม่เอาทางนะ เออ เหยียบหินอะไรตัดหน้านี่คือไปเลยนะ เออ ยังใส่ถังเดิมได้เลย ถังเดิมเนี่ยเขามีแวกกัมมา แวกกัมเนี่ยมันรองรับถึงสามร้อยซีซีอยู่แล้ว เออ คือเครื่องคุณดันได้เท่าไหร่ เขาก็ผลัก เขาก็ผลักน้ำมันมาหาคุณเท่านั้น มันเพียงพอตลอด มันไม่เคยไม่พอ เออ จะมาบอก เอ้ย โอ้โห รถผมโมเยอะ กินน้ำมันเยอะ ต้องเพิ่มน้ำมันเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ลองดูก่อน ใจเย็นๆ ค่อยๆดู แล้วที่โมเยอะ กินน้ำมันเยอะ เพิ่มเยอะเนี่ย มันแรงจริงหรือเปล่า เออ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ได้แรงอะไรเลย ยังโดนเพื่อนข้างบ้านแดกอยู่เลย แล้วจะไปใส่ทำไมให้มันดูปวดหัว เนี่ย ก็นั่นอย่างเงี้ย เลือกเอา ชอบแบบไหน อ่าฮะ ถังบนก็มีประโยชน์ รถแข่งเขาใส่ ทำไมรถแข่งใส่ได้ รถแข่งเขาใส่เพราะว่าตอนเขาเลิกงานหรือว่าเขาปิดจ็อบเขากลับบ้านเนี่ย เขาถอดก๊อกออก อ่า ถอดก๊อกออกแล้วก็ล้างคาบู มันเลยไม่เคยพัง อ่า อย่างนี้คาไว้ก็ไม่เหลือเลยครับ มันก็จะไปรอดได้ยังไง อันนี้ลูกสี่สี่เหมือนกัน กับอันโน้นลูกสี่สี่เหมือนกัน ถ้าเกิดผมส่งงานแบบนี้เอาไหม อ่าถามลูกค้าเลย เอาป่ะเนี่ย อ้าวก็มีถังน้ำมันถังบนไงสะดวกไหม เปิดมาใส่เบียร์ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อย่างนู้นอันไหนมันดูน่า น่าขี่กว่ากันถ้าเกิดเอ้ยสวัสดีครับลูกค้าผมทำรถเสร็จแล้วครับผมส่งงานครับ แล้วโยบงโยบอกตัดตัดเละเทะเลย ก็มันก็ไม่ work อ่ะ ก็ประมาณ ประมาณนี้ครับก็ไปดูเอาละกันว่าชอบแนวไหนแต่ว่า แนวนี้ถ้าเกิดเป็นรถแข่งเนี่ยเขาจะต้องใส่ถังที่มันเล็กกว่านี้ครับเบากว่านี้นี่คือคือเครื่องกลางก้ำกึ่งไม่ work ครับไม่พร้อมขี่ได้เลยครับลองสตาร์ทเท้าได้เลย โอเคเท่านี้ครับเพื่อนๆพอดีเดี๋ยวลูกค้ามา test รถอีกคันนึงด้วย ได้ได้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยกันใหม่ ก็ไปลองคิดกันดูครับว่าชอบถังบนจริงหรือเปล่าขอบคุณครับ